ฮัลโหลคุณภูผาครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านที่คาดว่าน่าจะเป็นบ้านของไอ้ไทยแล้วครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คเพื่อความแน่ใจอีกที
เฮ้ย มึงมาทำอะไรบ้านลูกพี่กู
กูแค่มาหาคนชื่อไทย
มาหาอะไรทำตัวลับๆล่อๆใครส่งมา กูถามว่าใครส่งมา เป็นใบ้เหรอ
โทษทีว่ะ มือกูหนักไปหน่อย
มึงอยากมีเรื่องเหรอฮะ
มึงอยากมีเรื่องเหรอวะ
มึงจะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเจ้าหยุดก่อน
ก็ไอ้เฮียเนี่ย มันจะมาลอบฆ่าพี่ไทย
นั่นมันไอ้วายุนี่
ฮะ วายุ
เออ เดี๋ยวนะ ไอ้เฮี้ยนี่ชื่ออะไรนะ
กูชื่อเจ้า
อย่าบอกนะ ว่ามึงคือไอ้เจ้า จอมขี้แย่
เคี้ยเชี่ยอะไร อ๋อ แม่งมีคนเดียวที่เรียกกูแบบนี้ได้ มึง ไอ้วายุ ไอ้ขี้โม้
มึงนั่นแหละไอ้ขี้แย่
มึงสิขี้โม้
มึงนั่นแหละขี้แย่
มึงสิขี้โม้
มึงนั่นแหละขี้แย่
ใจเย็นก่อนทั้งสองคน
มึงสิขี้โม้
ใจเย็นก่อนหยุดก่อนทั้งสองคน
ขี้แย่
นี่แปลว่า ทั้งสองคนรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ขอโทษด้วยนะ ที่วันนั้นเราลงมือกับนายหนักไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมโอเคแล้ว แล้วตกลงนี่ทั้งสองคนเคยอยู่บ้านติดกันสมัยเด็กเหรอครับ จะว่าไปก็เหมือนพรหมลิขิตเลยเนาะ กลับมาเจอกันได้
ใครจะอยากกลับมาเจอมัน สมัยก่อนขี้โมชิบหาย
ก็ดีกว่ามึงอะ ไอ้ขี้แย่
อ้าวไอ้ ใส่เดียวกูปะล่ะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนครับ
จะได้รู้ใครขี้ไง
ใจเย็นก่อนครับทั้งสองคน
เอาไหมสัตว์เอาไหม
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน แล้ว สรุปวายุมาที่นี่ทำไม
คุณภูผา ถูกทำร้ายจากคนบริษัทคุ้มฟ้า แล้วท่าทางนายกับไทยจะรู้อะไรบางอย่างมา คุณภูผาเลยอยากจะคุยด้วย